วันนี้ได้เจอพิธีกรเรียกว่าเป็นพิธีกร ระดับประเทศท่านอาจารย์พันโทพิชัยเมืองนก ในฐานะผู้ทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ได้เห็นบรรยากาศวันนี้แล้วมีความรู้สึกไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณนะครับ คนที่คิดอย่างนี้ได้เนี่ยต้องมีความจงรักภักดี
ครับ
ต่อทั้ง3สถาบันหรือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับ
เพราะนี่เป็นวัดของ องค์บูรพมหากษัตริย์โดยเฉพาะองค์รัชกาลที่2แล้วก็รักษากันสืบๆกันมา
ครับ
พระครูประหลัดสุวัฒนารัตนคุณด็อกเตอร์ท่านมีความตั้งใจอย่างยิ่ง และท่านก็ปรารภเสมอว่า ทีมงานนั่นก็คือคณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม ภายใต้ร่มบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรเมธี ซึ่งพระเดชพระคุณนั้นไฟเขียวทุกเรื่องราว เพราะนี่คือเจตนาที่ดี และสิ่งสำคัญแล้วลงมือทำแล้วประสบความสำเร็จ เราได้วัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์องค์พญายักษ์วัดแจ้ง และที่สำคัญครับพิธีการในวันนี้นั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินครับ เป็นพิธีการที่ขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยิ่ง และถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี ผมเชื่อเหลือเกินว่าเราชาวพุทธพุทธศาสนิกชนได้นำไปสักการะบูชาจะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล และเจริญรุ่งเรืองต่อไป อีกทั้งยังได้เทิดทูนทั้ง3สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์กราบขอบคุณอาจารย์พระครูปลัดสุวัฒนรัตนคุณอีกครั้งหนึ่งองค์ประธานจัดสร้างองค์พญายักษ์วัดแจ้งในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ